หมดมาเด่นหาซื้อลอตเตอรี่
ตัวใดล่ะคือบ่มี
ตัวใดพอ
สิบแปดตัวเดียว เลขล่างให้สิบแปดสิบเก้าจบเออ เออ
สิบแปดสิบเก้าจบ
จบ เออ
บ่มีเลย
หมอมีน่ะไปแล้วมาเด่นเนี่ยมาจะสีดยาพร้อม <laughs> ซื้อเลข เออ
หาทั่วอำเภอบ่เห็นเลย
เออ
ตัวใดพอที่บ่เห็นนั่น
สิบแปดเนี่ยดังก็มู่น่ะสิบแปดกับสิบเก้าเนี่ยสองตัวน่ะขันมีศูนย์กับห้าศูนย์เท่านี้ล่ะขันติดศูนย์น่ะขันว่าติดก็แล้วไปคนก็ได้อำไว้กันวันเอาแล้วบ่
เลขมาแตาไสตัวนี้พอ
ฮะ
มาแตาไสตัวนี้
ก็มาจากความฝันนี่ล่ะ
โอ้ ความฝันพอ
มื้อนั้นมาหาพ่อซอยบ่อยู่ซื่อน่ะ
ค่ะ
มึงสิไปหาหยังเด็กเฮียนมึงแขนอ่านต้านอยู่น่ะคันมึงบ่รอดไปรอดมาหัวแตกแล้วเก้าที่ตัวเดียวบ้านเลขที่94น่ะคักบ่
ค่ะ
มาหาพ่อสอบ่พอมาพอพอได้ห้าก็บ่พอ
บ่มีไผอยู่เลยบ่ได้เก้าสี่ซ้ำ
บ่ได้ ผู้ใดบ่ซื้อ18นี่ได้เข้าโรงพยาบาลรถ
โอ
ฮะ
มั้นสิว่าโอ้ย
อีหยังก็พ่อ
โอ้ย เจ็บท้อง
เจ็บท้องเลยติ
กันผู้ใดผู้ใดบ่อนอิหยังก็
แม่น บ่ซื้อ18
เข้าโรงพยาบาล
แม่น
เป็นหยังก็ได้เข้าโรงพยาบาล
เจ็บท้องกันแล้ว โอ้ย โอ้ย
แปดได้บานนี่
ได้เงินรถ
อืม
คันมีก๋วยเตี๋ยวกันนั่งกินก๋วยเตี๋ยวถาเอาเงินรถคันซื้อมื้อเลขออก
คันผู้ใดได้สิบแปดนี่เนาะ
แม่นเออเออ
แต่ว่ากันไปบ่ได้นี่ เตรียมตัวไปโรงพยาบาล
แม่นแม่นเขียนไปสองตัวสี่สองเนี่ย
สี่สอง
สามสี่
เหย่าลายเด้อ
เออกระทอเก้าน่ะ
สามสี่
เออสี่สองเนาะตัวนี้บ่บรรยายให้ตัวเดียวให้หมุนเอาสามสี่กับเออกับเนาะสี่สองสามสี่เนาะกับไอ้สิบสองสามศูนย์
พอแล้ว
เออ
พอแล้วหาชุด
เออสี่แล้วล่ะอืมสี่ตัวละบ้านนี้ก็เด่นสุดยอดบัดอยู่ล่างมันสิบแปดสิบเก้า
สุดยอดบ่ตัวนี้
แม่นฟันล่าง
ตัวสุดยอดมันนี่
สิบแปดครับสุดสุดยอด
สุดยอดสิบแปด
อืม
ล่างอย่างเดียวบ่พ่อ
ล่างยังบนแน่บวกแน่
อ๋ อ
ก็จะว่าพ่อใหญ่ปรีชาเป็นลูกเทวดา แต่ว่าพ่อให้ก็ได้ที่เก้าหนัง
ค่ะ
แปดสิบเก้าแค่นี้แม่นบ่
เอา สิบแปดท้ายก็ห้าศูนย์
สิบแปดสิบเก้า
คันมีศูนย์น่ะ
ห้าศูนย์
เออนั่นแหละจบตอนนี้ล่ะเอาให้หลายตัว
ล่างวิ่งหยัง
ฮะ
วิ่งหยัง
ล่าง อันตัวเดียวดีละ
ตัวเดียว เอาตัวเดียวเด้อ
ได้วิ่ง วิ่งตัวเดียวคือเก้าละล่างก็ได้
วิ่งหนึ่ง
เออ วิ่งหนึ่งรวดเอาไปที่มาเนาะ
ค่ะ
มือแรกมาหา มาหาพอสอมาแต่เช้าก็บ่พอพากันนี้เบิดมือแรกออกกันปูวางสิย่ำขึ้นเนาะมึงไปเอาไก่กรอกเดียวเถอะแค่น่ะตาดอยู่เฮียนมึงนี่รอดออกรอดเข้าอยู่เด้อคันมึงบ่หลีกหัวแตกแล้วมึงเดินบ้านเลขที่94อยู่เฮียนน่ะ
โอ
ตามแม่เพียง้เพิ่นก็ไปเฮียนอยู่ล่ะบ้านเลขที่เก้าสิบสี่มันไม่ได้บอกจ้อยบัดบัดนี้ก็เลยว่าบ้าก็ช่วยแต่ว่าเป็นเลขอันพร้อม สร้างหัวเถอะมันออกแต่ตัวเก่าออกสามสี่สี่สามเก้าสี่สี่
ค่ะ
เออเก้าเก้าสี่ออกไม้พร้อมนะก็เลยตัดสินใจบ้าเบาดอกว่าเอาแมมตัวนี้ล่ะสิเนาะ
ฝันได้แท้ๆยังบ่เอาบ่พ่อ
ก็เลย แมนก็เลยเอาสี่ห้า
อืม
ห้าสี่นี่ล่ะอยู่ล่างพร้อม
ก็ถูกอีกได้บัดนี้
บ่อยู่ล่างพร้อมนี่บ่ได้ว่าอยู่บนนี่เนี่ย
โอ้นึกว่าพ่อกลับเนาะ
เออ งวดนี้บางสิบัดบักจ้อยเนี่ยซื้อมันบักจ้อยซั่นมันว่าผีน่ะ
ค่ะ
มาเฮียนบัดหลังจากเลขออกแล้ว <laughs> มาวางสิเนาะเฮ้ยพ่อใหญ่เนี่ยให้แล้วก็บ่เอาเลขเออเก้าสี่บัดบ้านนี่จ้อยสิบอกพ่อใหญ่มันมาสิเนาะ
ตัวได้พ่อ
มันก็บอกตัวนี้ล่ะ ตัวเดียวนี่ล่ะแปดสี่สองตัวเดียวนี่ล่ะ
ตัวได้เกาะ
แปดสี่สองครับ
แปดสี่สอง
ตัวเดียวให้หมุนเอาหมุนเราแล้วได้ท่านสิเก่งบ่เก่งให้หมุนเอาตัวเนี่ยตัวเดียวให้ตัวเดียว เออเออวงกลมให้ตัวเดียววงกลมให้รถ
ค่ะ
เด้อมาเนี่ยผมเลยว่ามึงอย่าบอกลำไรไปเด้อมึงสิไปสิเด้อว่า
ค่ะ
เออพ่อใหญ่คือให้แต่ว่าวันมันสิไปมันว่าสิบแปดสิบเก้าล่างไปอาลาดเลย
สิบแปดสิบเก้าล่าง
จบแล้วตอนนี้ล่ะ แมน
เลขให้ FC เบิ่งเด้อพี่น้องนะคะ
เอออ่ะ นี่แหละสุดยอดแล้วสุดแล้ว
อ่ะ ให้พ่อเบิ่งซะก่อนว่า
เบิ่งแล้วเบิ่งแล้ว
พิมพ์ถืกบ่
คือคือคือนี่แหละครับ ตัวนี้ผมนี่หัดสิผมสิบรรยายให้เนาะก็แปดสองแปดสี่เออสี่สองสองสี่แปดสี่สี่แปดเออเอาบอกรู้เถอะว่าแปดสี่สองตัว ตัวเดียวมันว่าอยู่บน
ค่ะ
มาเนี่ยมันสิเว้าดูข่อยเลยว่า ไปจ้อยไปนั่นนั่นไล่มันไปเนาะ
ค่ะ
มันมันสิไปมันก็ว่า อย่าลืมล่างสิบแปดสิบเก้ามาเสียไปคือจบนั่นหมุนเอา <laughs> ตอนนี้ล่ะ มันบอกคักที่อย่างนี้ละเอียดแป๊บเลยบอกจ้อย
ใครอยากได้หมุนเอาบ่พ่อ
เออ
ตัวไรจ้าให้หมุน
แปดสี่สองครับ
ย้ำตัวเดียวอันนี้บ่พ่อ
เออ เออสองสี่แปดก็ได้แปดสี่สองก็ได้เนาะมันบอก
หมุนเอา
ความสมหมุนเนาะ
ค่ะ
ไม่ได้โม้คือเขาล่ะ <laughs> ตักว่าเออเออ
ไม่ได้โม้บ่พ่อว่า
คันว่าโม้เดี๋ยว ฮอดมือเลขออกสิฟอดให้ YouTube คือเขาล่ะคือยังหกห้าหกกันล่ะ
ค่ะ
เออ
แฮะมันหยังอีก
อ่ะใครเข้ามาแคปหน้าจอนะคะ เป็นตัวเลขแนวทางของพ่อปรีชา
เออ
ขอให้โชคดีมีโชคลาภนะคะ ยังไงก็
ขายยัง
ฝากกดไลค์กดแชร์กดไลค์กดแชร์นะคะ ย้ำเป็นเพียงแนวทางขอให้
ตัวใหญ่บ่
FC ทุกท่านใช้สติใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ
โลจักบาท
คำเตือน ทางช่องเป็นเพียงแนวทางในการนำเสนอเท่านั้น ตัวเลขทุกตัวมีสิทธิ์เข้า และก็มีสิทธิ์หลุด การลงทุนมีความเสี่ยงร้อยเปอร์เซ็นต์เต็ม โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม.